ทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้นำทีมนะคะส่วนราชการพบสื่อมวลชนร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยสร้างความแข็งแรงให้กับภาคแรงงานภาคการท่องเที่ยวและการบริการขนส่งสาธารณะปี 2568 ค่ะ นายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสินเลิศสุขุมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตขนส่งจังหวัดภูเก็ตและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงข่าวนะคะตามโครงการประชาสัมพันธ์เผยแพร่นโยบายสำคัญส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตหรือกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชนประจำเดือนกันยายน 2567 เพื่อที่จะสื่อสารการขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดภูเก็ตตามแนวทาง 10 เสาหลักรวมทั้งมาตรการการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทิศทางการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตปี 2568 และการยกระดับภาคแรงงานกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการบริการขนส่งสาธารณะค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตครับยังคงส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจ แม้ว่าที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตจะประสบกับสถานการณ์อุทกภัยทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตร่วมกับทุกภาคส่วนวางแผนบริหารจัดการดินโคลนถล่มระยะยาว โดยการศึกษารอยเลื่อนเพื่อป้องกันดินโคลนถล่ม การพัฒนาโครงข่ายทางหลวงแนวใหม่ สายบ้านป่าคลอก บ้านบางคู และการพัฒนาเส้นทางเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนในการร่วมบริจาคที่ดินเพื่อจัดสร้างเป็นเส้นทางรองรับการสัญจร ในการแก้ปัญหาการจราจรระยะยาว ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนครับ ที่สนับสนุนการทำงานของจังหวัดด้วยดีเสมอมา
และในนามของจังหวัดภูเก็ตนะคะพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาและขับเคลื่อนจังหวัดภูเก็ตต่อไปซึ่งในขณะเดียวกันในวันนั้นเองนะคะก็มีการแข่งขันแชร์บอลการแข่งขันฟุตบอลค่ะสานสัมพันธ์ยั่งยืนระหว่างหัวหน้าส่วนราชการและผู้สื่อข่าวในจังหวัดภูเก็ตค่ะที่สนามหญ้าเทียม TX Park 3 กองตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดแลกเปลี่ยนทัศนคติสร้างความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้นไปนอกจากนี้นะคะก็เป็นการประชาสัมพันธ์ผลงานของผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้างานหน่วยงานนะคะและโครงการของรัฐบาลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนค่ะ